สวัสดีจ้า สวัสดีทุกทุกคน มื้อเช้าไปเก็บมาแล้ว ล้างแกงไว้พอดีมีลูกค้า ยังบ่ทันได้กิน
ป๊า
แต่ให้พี่นาทดลองก่อนแล้วไม่ตายค่ะ
ด <laughs> ยังอยู่
เพิ่งจบงานเพิ่งสิได้กินมาเด้อจ้าเด้อ
ป๊าดเป็นตาแซ่บแท้
แกงเห็ด แซ่บขนาดมาเด้อมาเด้อ
ชิม ไม่ตาย
เห็ดรัสเซียมีคนทดลองแล้วบ่ตายเด้อจ้าบ่ตายบ่ตายบ่ตาย
<laughs> ยังอยู่ <laughs>
เอาเข้าใส่อยู่มื้อเช้า
อืม
อืม
แซ่บ
ดอกหวานๆกรึบๆอืมบ่ตายดอก
อร่อย
ให้รับรองแล้ว <laughs> มาเด้อจ้ามาเด้อ กินข้าว ข้าวงาย
อืม
ข้าวงายเที่ยงเกือบ
สองรอบ
เกือบบ่ายโมง
หวาน
อืม
อร่อย
มีผู้การันตีอร่อยว่าซั่นเพิ่นว่าเนาะนะ
มัน แซ่บอีหลี ไม่ตาย กินแล้วยังอยู่
เอ้ากินอ้ำ
<laughs> โอ้โฮ อะไร
ฮะโอ้ยอายกล้อง
อืม อืม
ข้อยไม่อายข้อยกินอย่างเดียว มาเด้อมาเด้อ
มันหวาน
บ่แกงหลายแกง ได้จักสองถ้วยน้อยๆนี่ล่ะ เหลือไว้อยู่
มันหวานเนาะ มันคล้าย ๆ เห็ด เห็ดโคนบ้านเรานั่นน่ะ
เห็ดดินนี่ล่ะเห็ดดินเห็ด
อืม เห็ดแป้ง เห็ดดินเนาะ
นาแล เห็ดกอแต่มันเป็นมันดอกใหญ่ ดอกใหญ่ดอกหนา มันก็เลยหวาน แซ่บกว่าเห็ดบ้านเราพู้นน่ะ
อืม
วันหยุดไปเก็บอีก ไปเก็บมานึ่งแพ็กใส่ถุงใส่ตู้เย็นไว้ ไว้กินนานนาน
อืม ไม่ต้องวันหยุดก็ได้ ไปอีก
ไปตอนเช้า
เออ
บ่เมื่อยบ่
อืม ออกกำลังกายแล้ว
ได้
อันนี้เรายังเข้าป่าไม่ลึก
อืม
เราไปแถวเออ
ไม่กล้าเข้า กลัวหลง มาเด้อจ้ามาเด้อ
เข้าป่าลึกไปมันจะไป
อยู่ต่างประเทศได้กินแกงเห็ดบ้านเราก็สุดยอดแล้วเนาะ
มันจะไปทะลุที่ไหนก็ไม่รู้อะทีนี้ <chuckles>
แล้วค่อยสิไปนำหาเราติคันหลงทาง
<chuckles> มีสัญญาณ ไอ้นี้เปล่า โทรศัพท์เปล่า เซอร์กี้มาหรือว่าพี่ต้องไปพูดกับเซอร์กี้วะ
เดี๋ยว
โอเค อืม อร่อย ลำขนาด
เป็นคนจังหวัดใด
เหนือ
จังหวัดอะไร
สุโขทัย
อืม
เหนือไหม
เหนือ
เหนือตอนล่างนั่นน่ะ
เหนือกินปลาร้าไหม
กินสิ
มา ค่อยยังแกงค่อยคิดว่าค่อยแกงใส่ปลาร้ากลัวเจ้าไม่กิน
อืม ตอนนั้นที่เป็นลมพิษอะกินปลาร้าแล้วผื่นมันขึ้นตอนนี้มันหายแล้ว
อืม
เหนือตอนล่างกลางตอนบน แซ่บเนาะ โอ้ย ดอกนี้สวยงาม
อืม อันที่เหลือถ้าอยากแกงก็แกงได้อีกถ้าอยากนึ่งก็นึ่งได้
เออ
หรืออยากซุปก็ได้ซุปใส่พริกพริกอ่อนเคยกินไหม
อืม เออ
อืม สุดยอดชนค่ะพุ่นน่ะชนเห็ด
เออชนเห็ด
ดอกใหญ่เดะนั่น
อืม
ขนาดผ่า ดอกละ
แม่น
ห้าหกชิ้น
อืม กินแล้วเราไปนอน
แกงจักสิบดอกหนึ่ง
ดอกมันใหญ่
อืม ซุปก็ได้
อืม
นึ่ง นึ่งแล้วทำ ไอ้น้ำพริกจิ้ม ปีนั้นไปกับพี่ม่วนน่ะมันหลายครับ
นะ
อืม เก็บมาเทเลย
เออ
เต็มเดินนี่ล้างของตีหนึ่งตีสองยังบ่แล้วเลย
อืม
หลายครับ เมื่อยล้างบัดนี้ถิ้มเอาถิ้มก็มี เอาไปทิ้งถังขยะ
อืม
ปีนี้มันบ่มีตัวนี้ขนาดแค่นี้เจ้ายังเจ้ายังสะออนเจ้ายังมันนะ
เออ คนไทยเริ่มรู้จักในรัสเซีย เขาก็เลยเริ่มไปเก็บกันทีนี้
จ้าแซ่บๆมาเด้อมาเด้อ
เก็บแล้วกินแล้วตายแล้ว สามปีที่แล้ว <laughs> เขาไม่ เขาเก็บเขาไม่รู้จักเห็ดเปล่า
แซ่บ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 